ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี หกสอง เนี่ยก็จะมี กฎหมายสามตัว ที่มีผลบังคับใช้ อย่างเป็นทางการนะก็คือตัวพรบอุทยานแห่งชาติ พรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า แล้วก็พรบป่าชุมชน พรบป่าชุมชนเนี่ยเป็นพรบที่ ประชาชน ที่รักษาป่าอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมีการผลักดันขับเคลื่อนกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง การต่อสู้การขับเคลื่อนพรบป่าชุมชนที่ยาวนานมาเนี่ย เมื่อพิจารณาจากเนื้อหาแล้วเนี่ย มันเป็นเนื้อหาที่ ย้อนยุคกลับไป ประมาณ สามสิบ ปีแหละ แต่นี้ชาวบ้านก็เข้าใจว่าในเขตอนุรักษ์ที่ห้ามทำเนี่ยมันมีแค่เฉพาะ เขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขต ห้ามล่าเขตวนอุทยาน แต่ตอนนี้ความหมายของคำว่า เขตอนุรักษ์ที่ห้ามจัดตั้งป่าชุมชน ที่ชุมชนห้ามไปขออนุญาตจัดตั้งป่าชุมชนเนี่ยมันได้ขยายความ เพิ่มเติมถึงป่าส่วนใหญ่ของประเทศนี้เลยก็คือ อุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่า แล้วก็เขตวนอุทยาน เขตสวนพฤกษศาสตร์ แล้วก็ พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ที่ สมควรสงวนรักษา ไว้เป็นต้นน้ำลำธารหรือเพื่อการอนุรักษ์ระบบนิเวศวิทยา จึงทำให้พื้นที่ที่จะขอจัดตั้งป่าชุมชนได้ในขณะนี้เนี่ยมันจำกัดมาก แล้วป่าอนุรักษ์ในความหมายของพรบป่าชุมชนฉบับนี้เนี่ยก็ยังหมายรวมถึงพื้นที่ชุ่มน้ำที่ได้มีการไปขึ้นทะเบียนเป็น พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับชาติหรือระดับนานาชาติด้วยนะ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่า วัด เขตอภัยทาน ป่า โรงเรียน ห้าไร่สิบไร่ที่นักเรียนครูช่วยกันดูแลรักษาช่วยกัน จัดการมาแล้วก็ ป่าช้าหรือป่าเฮลทางภาคเหนือเนี่ยนะ เท่านั้นนะก็น่าจะไม่เกินสักประมาณ เจ็ดล้านไร่ในขณะที่ป่าประเทศไทยมีอยู่ถึงรวมๆแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสองล้านไร่ แต่ว่าถ้าดูตาม นิยามของ ป่าชุมชนตามพรบป่าชุมชนเนี่ยจะขอจัดตั้งได้ไม่เกินเจ็ดล้านไร่ เท่านั้น นี่ก็เป็นเป็นปัญหาสำคัญและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีการเตรียมการออกกฎกระทรวง ที่ห้ามไม่ให้มีการนำเอาไม้ ที่มีอยู่ในป่าชุมชนเนี่ย จำนวนร้อยกว่าชนิดร้อยห้าสิบกว่าชนิดซึ่งเป็นไม้หวงห้ามและไม้ทรงคุณค่า ซึ่งเขาจะออกเป็นกฎกระทรวงมาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดปัญหาก็คือว่าป่าชุมชนหลายแห่งอาจจะมีป่า ชนิดของต้นไม้นี่ยังไม่ถึงห้าสิบชนิดเลย แต่ห้ามไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดนะฮะร้อยร้อยห้าสิบกว่าชนิดพรบฉบับนี้แทนที่จะเป็นพรบที่ส่งเสริม ให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาจัดการป่า ชุมชนกลับกลายเป็นพรบที่มาควบคุม ให้ให้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าชุมชนเนี่ยอย่างจำกัด การขออนุญาตก็ขออนุญาตได้จำกัดนะแล้วก็ถ้าทำไปทำผิดเงื่อนไขเมื่ออนุญาตแล้วก็มี สุ่มเสี่ยงที่จะถูกเพิกถอนถูกยกเลิกได้นี่ก็คือตัวของพรบป่าชุมชน